ใส่มงว่ายากแล้วแต่ใส่ใจในการสวมมงนี่มันยากกว่าค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยคนมงคนเก่าเขาก็จะสวมมงแล้วก็เดินจากไป แต่ไม่ใช่สำหรับเธอคนนี้นะคะ เธอขอกิ๊บมาติดด้วยความใส่ใจ เพราะว่าคนมงคนใหม่นั้นมีผมที่สั้นมาก เกรงว่าถ้าติดไม่ดีมงก็จะหลุดออกจากหัว มันก็จะเป็นภาพอันไม่น่าประทับใจสำหรับคนมงคนใหม่ที่เพิ่งได้มงนะคะ หลังจากที่นางติดกิ๊บให้ประมาณ 20,000 กว่ากิ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยส่งคนมงคนใหม่ให้เดิน final walk สวยๆกันไป แต่ด้วยความดีใจของคนมงคนใหม่ทำให้มงกุฎเกือบจะหลุดออกจากหัวอีกครั้งหนึ่งทำให้นางกลับมาค่ะ กลับมาพร้อมกิ๊บที่เต็มมือแล้วก็บรรจงติดกิ๊บต่อไป ถึงแม้คนมงจะโยกขนาดไหน แต่คนติดกิ๊บก็ตีเนียนโยกย้ายส่ายสะโพกไปด้วย แล้วก็ยังติดกิ๊บด้วยความใส่ใจเหมือนเดิม ก็ต้องขอชื่นชมกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่มีความใส่ใจในการติดกิ๊บขนาดนี้จนคนมงต้องหันมามองว่าพอหรือยังสาว ถึงแม้จะติดกิ๊บเรียบร้อยขนาดไหน แต่พอนางเช็คไปเช็คมานางก็ยังไม่สบายใจ เพราะถึงตอนนี้แล้วนางก็ยังไม่หยุดที่จะติดกิ๊บค่ะ